สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบแล้วก็มาพบกันเป็นประจำในช่วง บ่ายๆของทุกวัน ในแต่ละวันนั้นผมก็จะไปค้นคว้าไปค้นหานำเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันแน่นอนฟังแล้วอาจจะ มีคนถูกใจบ้างอาจจะมีคนไม่ถูกใจบ้าง ก็ต้องขออภัยพี่น้องมาณโอกาสนี้ด้วยเพราะว่าเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมได้หยิบยกนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนั้นส่วนมากก็บอกตรงๆว่ามันเป็นเรื่องราวมันเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นในอดีตแทบทั้งสิ้นข้อมูลที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ยแทบไม่มีเลยถามว่าทำไมจึงไปหยิบยกนำเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นอดีตมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังเพราะว่าในอดีตนั้นมันมีเรื่องราวมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยค่อนข้างเยอะและผมได้เข้าไปมีส่วนรับรู้รับเห็นรับทราบก็เลยนำมาบอกมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกัน สำหรับคลิปที่แล้วผมก็ได้เล่าให้พี่น้องฟังว่า เกิดข้อพิพาททางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชาที่บริเวณเกาะกูดอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดข้อขัดแย้งทางทะเลที่เกิดขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นมาค่อนข้างจะ หลายปีเหมือนกันนะครับคือทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาทางฝากฝั่งเขมรกัมพูชาก็บอกว่าเกาะกูดส่วนหนึ่งเป็นของเขา ทางไทยก็บอกว่าเฮ้ยเกาะกูดมันเป็นของคนไทยของประเทศไทยมันจะเป็นของกัมพูชาของเขมรไม่ได้ยังไงเกิดข้อถกเถียงกันเกิดข้อพิพาททะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยตอนนี้พี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องที่ทำสื่อโซเชียลต่างๆนะครับเขาก็กำลังมองว่ามันกำลังจะเกิดวิกฤตอันใดอันหนึ่งวิกฤตทางสงครามวิกฤตทางทะเลมันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับทางพี่น้อง ตาม TikTok นะครับตาม YouTube ตามเพจตามเฟซต่างๆเขาก็พยายามเกาะติดอยู่ส่วนตัวของลุงนนท์ก็ต้องบอกตรงๆว่าเกาะติดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันไม่แน่พี่น้องช่วงนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนไปอากาศก็ร้อนขึ้น ประชาชนคนทั้งโลกเนี่ยก็เกิดข้อขัดแย้งกันค่อนข้างจะเยอะทีเดียวประเทศนั้นก็ไปทะเลาะกับประเทศนี้ประเทศนี้ก็ไปทะเลาะกับประเทศนั้นมีการสลับสับเปลี่ยนขั้วกันไปมาอย่างจีนก็ไปจับมือกับเขมรไปจับมือกับกัมพูชาทางเวียดนามข้ามไปจับมือกับฝากฝั่งของอเมริกา ทางลาวก็ไปเข้าข้างเขมรวกไปเวียนมามันก็ปวดกระบาลดีเหมือนกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยถึงข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ไปค้นคว้าไปค้นหาข้อมูลเพื่อมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังก็ไปพบกับวารสารเอกสารชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นของ สถาบันวิจัยยุทธศาสตร์วิชาป้องกันประเทศกองทัพไทยก็รู้สึกสนใจนะครับก็หยิบขึ้นมาอ่านพอมาอ่านนะครับก็ไป พบว่าทางสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์วิชาป้องกันประเทศเนี่ยเขาได้พูดถึงเรื่องข้อขัดแย้งข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาไว้ โดยเฉพาะเรื่องของเขตแดน มันน่าสนใจมากผมก็เลยหยิบยกมาพูดมาคุยให้พี่น้อง เอฟ ซี ของช่องนนท์นาวินได้ฟังเพราะผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนคนไทยและพี่น้อง เอฟ ซี ของผมหลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าข้อขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นมันด้วยเรื่องเหตุใดบ้างเท่าที่ได้ไปอ่านดูข้อมูลที่เขาวิจัยออกมานะครับก็เป็นเรื่องของเอ่อพื้นที่ทับซ้อนทางบกและทางทะเลพี่น้องรู้ไหมว่า ข้อพิพาทที่มันเกิดขึ้นข้อขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชามันมีกี่จุดมันมีกี่พื้นที่ ผมมั่นใจว่าพี่น้องบางท่านอาจจะไม่รู้ พี่น้องบางท่านก็อาจจะรับรู้อาจจะมีข้อมูลอยู่บ้างก็มั่นใจว่าพี่น้องหลายคนหลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้เรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่รู้ว่าประเทศไทยรัฐบาลไทยมีข้อขัดแย้งมีข้อพิพาทใดที่มันเกิดขึ้นกับทางกัมพูชา ก็จะมาเล่าให้ฟังเท่าที่ไปเปิดดูข้อมูลก็จะเป็นเรื่องของ ข้อพิพาททางบกและทางทะเล ข้อพิพาททางบกที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือในพื้นที่ของปราสาทเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองเรื่องนี้พี่น้องหลายคนหลายท่านก็รับรู้รับทราบอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อนมันเป็นพื้นที่ทางทหารที่ทางฝากฝั่งของกัมพูชาและไทยเนี่ยพยายามทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยทางรัฐบาลไทยก็บอกว่าพื้นที่บริเวณนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่ของไทยทางฝากฝั่งของกัมพูชาก็บอกว่าพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยมันเป็นของกัมพูชาบอกว่าอย่างนั้นเกิดข้อขัดแย้งกันไปมาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดนะครับจุดนี้ก็ยังหาข้อยุติไม่ได้จุดต่อมาพื้นที่ทับซ้อนก็คือพื้นที่ด้านอำเภอตาพระยา บริเวณบึงตากวนตรงนั้นก็เป็นเรื่องราวที่มันค่อนข้างจะสร้างความลำบากใจให้กับพี่น้องประชาชนคนในพื้นที่เพราะต้องเข้าไปทำมาหากินเข้าไปทำสวนทำนาทำไร่วันดีคืนดีทางกัมพูชาก็ส่งเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาทหารของกัมพูชาหรือว่าเขมรนี่แหละพี่น้องมาขับไล่ประชาชนคนไทยให้ออกจากพื้นที่ทำกินของตนเอง ตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังนั่นแหละครับข้อมูลที่เท็จจริงที่ผมนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังตรงนี้ก็ยังเป็นปมปัญหาที่สร้างความหนักอกหนักใจให้กับรัฐบาลไทยให้กับทหารไทยเป็นอย่างมากพื้นที่ต่อมานะครับก็คือพื้นที่บริเวณเขาตะงอกอำเภอคลองหาดจังหวัดปราจีนบุรีในอดีตหรือว่าจังหวัดสระแก้วในปัจจุบันพื้นที่บริเวณเขาตะงอกเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่ยังหาข้อยุติไม่ได้เช่นกัน พี่น้องหลายคนหลายท่านอาจจะงุนงงสงสัยไอ้เขาตะงอกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ เขาตะงอกนะครับหากพี่น้องรู้จักอำเภออรัญญประเทศนะครับเมื่อถึงตัวอำเภออรัญญประเทศเลี้ยวไปทางขวา นะครับก็จะไปที่เขาเรียกบ้านเขาดินเขาสารพีแล้วก็ คลองหาด เขาตะงอกหรือนะครับถึงจังหวัดสระแก้วเลี้ยวขวาไปทางอำเภอวังน้ำเย็นก็ไปโผล่ที่คลองหาดไปโผล่ที่เขาตะงอกได้เหมือนกันพื้นที่ตรงนั้นนะครับก็ยังเป็นพื้นที่ทับซ้อนเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเหมือนกันอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะเป็นปัญหาข้อพิพาทเป็นปัญหาข้อขัดแย้งที่ค่อนข้างจะสร้างความหนักอกหนักใจให้กับรัฐบาลไทยให้กับทหารไทยให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนั่นก็คือ เขาตะบานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีเรื่องราวข้อมูลในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยพี่น้องหลายคนหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าพื้นที่บางส่วนของจังหวัดจันทบุรีมันเป็นชายแดนเหมือนกับพื้นที่จังหวัดตราดเช่นเดียวกันนะครับบริเวณเขาตะบานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีก็มีข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับนี่คือ บริเวณที่มันเป็นข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชานะครับก็คือปราสาทเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษ์จังหวัด ศรีสะเกษพื้นที่ตาพระยาบริเวณบึงตากวนพื้นที่เขาตะงอกอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วแล้วก็พื้นที่เขาตะบานอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีนะครับนี่คือข้อมูล ทางบกนะครับส่วนทางทะเลล่ะพี่น้องทางทะเลก็ที่ผมเล่าให้พี่น้องได้ฟังเมื่อวานก็คือส่วนหนึ่งของเกาะกูดก็คือเกาะกูดตอนล่างทางกัมพูชาทางเขมรเขาอ้างว่าเป็นพื้นที่ของเขาเป็นน่านน้ำเป็นแหล่งทำมาหากินเป็น พื้นที่ของกัมพูชา แต่ทางฝากฝั่งของรัฐบาลไทยทหารไทยบอกว่าเอ้ยบอกไม่ใช่ไม่ใช่ อย่ามาขี้ตู่นะครับก็บอกว่าพื้นที่บริเวณนั้นมันเป็นของประเทศไทยนะครับแต่ว่าทางกัมพูชาทางเขมรเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเพราะไม่ยอมเขาก็อ้างว่ามันเป็นพื้นที่ของเขาก็เตรียมจะฟ้องศาลโลกอีกแล้วพี่น้องนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเลยเป็นเรื่องที่น่าติดตามเอะอะก็ฟ้องศาลโลกเอะอะก็ฟ้องศาลโลก เขมรหรือว่ากัมพูชาเนี่ยเขาเคยตัวจริงๆพี่น้องนะครับมีเรื่องเล็กๆน้อยๆหยิบๆย่อยๆก็นำมาเป็นข้อขัดแย้งมาเป็นข้อพิพาทจากนั้นก็ไปฟ้องศาลโลกให้ศาลโลกมาตัดสินเหมือนกับเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบริเวณปราสาทเขาพระวิหารนั่นเองนะครับในพื้นที่ทางทะเล นอกจากเกาะกูดตอนล่างก็จะอ่าวไทยตอนกลางอ่าวไทยตอนล่างในขณะนี้ทางฝั่งฝั่งของกัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นพื้นที่ของเขาว่าอย่างนั้นเอาอีกแล้วพี่น้องนะครับเขมรเนี่ยนะครับเขาเป็นพื้นที่ของเขาทั้งหมดแหละตรงไหนก็ของเขาตรงไหนก็ของเขามวยไทยก็ของเขาเสื้อผ้าอาภรณ์ชุดนักเรียนผมเผ้า นะครับวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นโขนเป็นอะไรเนี่ยของเขาหมดนะครับเออาก็บอกว่าของเขาของเขาของเขา เดี๋ยวหากมันมีเรื่องราวข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการสู้รบการสงครามเนี่ยทางกัมพูชาเนี่ยนะครับจะว่ายังไง เพราะว่าป่วนอยู่ตลอดสร้างข้อขัดแย้งสร้างข้อพิพาทชวนทะเลาะเบาะแว้งอยู่เรื่อยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็ตามที่ผมได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังว่ามันมีข้อขัดแย้งมันมี ข้อพิพาทระหว่างประเทศไทยและกัมพูชามันมีทั้งทางบกและทางทะเลทีนี้จบจากเรื่องข้อพิพาทบริเวณตะเข็บชายแดนนะครับเป็นข้อพิพาทที่ทางเขาเรียกว่าสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์วิชาความมั่นคง กองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยนะครับเราก็มาพูดคุยถึงสภาพของความเป็นจริงบ้างเพราะว่า ผมเคยไปประจำการอยู่บริเวณตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาเริ่มตั้งแต่อำเภอคลองหาด มาที่อำเภออรัญญประเทศมาที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วผมเคยไปอยู่อยู่แปดเดือนเต็มๆเลยพี่น้องนะครับรู้ทุกพื้นที่ในละแวกนั้นจากนั้นผมก็ไปอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดอำเภอละหารทรายขึ้นไปที่ปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมขึ้นไปที่ช่องจอมของ จังหวัดสุรินทร์ขยับไปที่ปราสาทเขาพระวิหารนะครับขยับขึ้นไปที่ทางบ้านดอนอาวออกไปทางนู้นไปทางช่องอันม้าขึ้นไปอยู่ที่เนินห้าร้อยเนินสี่ศูนย์แปดเนินสามร้อย ในพื้นที่ อำเภอน้ำยืนอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานีก็เคยไปมาทีนี้ในข้อมูลบอกว่า พื้นที่แถบนั้น มันมีเทือกเขาพนมดงรักกั้นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาไว้ แต่ ในช่วงหลังๆมานะครับกัมพูชาเขาก็ขยับเข้ามาเรื่อยนะครับปีนป่ายขึ้นมาบนเทือกเขา พนมดงรักมาจับมือกับทหารพรานไทยมาจับมือกับทหารไทยลาดตระเวนร่วมกันไว้อย่างนั้นผมถามพี่น้องประชาชนคนไทยว่ายอมได้ไหมครับ จริงอยู่ว่าทางรัฐบาลไทยทางทหารไทยเนี่ยไม่อยากให้เกิดข้อขัดแย้งถามว่าตัวของผมเองก็ไม่อยากให้เกิดข้อขัดแย้งไม่อยากให้เกิดการสู้รบไม่อยากให้มีสงคราม แต่ภาพที่เห็นทุกวันเนี่ยนะครับในส่วนที่สัญญาเขาก็บอกว่าเขาก็ทำไว้ชัดเจนบอกว่าบริเวณเทือกเขาพนมดงรักนะครับเป็นพื้นที่ของประเทศไทยนะครับส่วนทางด้านทิศใต้ก็เป็นของกัมพูชาแต่ปัจจุบันนะครับโอ้โหมันนุงนางมันยุ่ง เหมือนยุงตีกันเลยพี่น้องมันวุ่นวายไปหมดทางฝากฝั่งกัมพูชาก็ปีนป่ายขึ้นมาทางไทยก็ไปพูดคุยไปเจรจา ก็งงเหมือนกันสรุปแล้วมันเป็นแผ่นดินของไทยหรือแผ่นดินของเขมรกันแน่ก็งงๆและสงสัยเหมือนกันพี่น้องแต่ว่าไม่รู้จะไปถามใครไปถามทางทหารเขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่บอกหรอกเขาก็ต้องโยนไปที่รัฐบาลหากไปถาม รัฐบาลเขาก็ต้องบอกว่าได้มีคณะทำงานเขาเรียกตรวจพิสูจน์ หลักเขตชายแดนอยู่แล้วเขาก็ต้องพูดในลักษณะนี้นะครับทีนี้มาคุยกันต่อที่ทางสถาบันวิจัย ยุทธศาสตร์วิชาป้องกันประเทศที่เขาไปเก็บข้อมูลเขาบอกว่า ข้อขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดจากอะไร ข้อแรกข้อขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆให้เราได้เห็นนะครับก็คือการอ้างอิงสัญญาหรือว่าแผนที่คนละฉบับพี่น้องทางฝากฝั่งของกัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ยเขาถืออีกฉบับหนึ่ง ประเทศไทยของเราถืออีกฉบับหนึ่งในเงื่อนไขสนธิสัญญาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะตรงกันแต่พอเข้าไปดูในแผนที่เขาบอกว่าแผนที่มันมีปัญหาในหนังสือสนธิสัญญาที่เขาทำไว้ในอดีตนะครับในส่วนที่สัญญามันเป็นอย่างหนึ่งในแผนที่มันเป็นอย่างหนึ่งมันก็เลยทำให้ทะเลาะเบาะแว้งเกิดข้อขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาอยู่ตลอดว่าอย่างนั้นส่วนที่สองนะครับการปักปันหลักเขตแดนเนี่ยสมัยก่อนมันไม่มีปูนมันไม่มีซีเมนต์ไปทำไว้กับต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาวันดีคืนดีฝนตกพายุเข้าต้นไม้มันหักล้มมันสูญหายทำให้หลักเขตที่ทำไว้ตั้งแต่สมัยพระเจ้าเหาเนี่ยมันก็สูญหายไปด้วยพี่น้องตรงนี้ก็เป็นปมปัญหาที่ทำให้เกิดข้อขัดแย้งทำให้เกิดข้อพิพาทกันตลอดมาเสียงปืนมันดังๆเพราะเหตุนี้เพราะว่าเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งหลักเขตแดนที่เขาทำไว้ในอดีต มันถูกเคลื่อนย้ายจากตรงนี้ไปตรงนี้จากตรงนี้มาตรงนี้จาก ฝั่งกัมพูชาฝั่งเขมรเนี่ยขยับรุกเข้ามาปักปัน ในเขตของประเทศไทย เขาก็บันทึกไว้ในเอกสารของสถาบัน วิจัยยุทธศาสตร์วิชาป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทยตรงนี้ชัดเจนนะครับวันนี้ก็เลยมาพูดมาคุยแต่ในความรู้สึก ของผมซึ่งเคยเป็นอดีตทหารและเข้าไปประจำการตามตะเข็บชายแดนไทยทั้งทางด้านภาคตะวันออกของประเทศไทยทั้งในพื้นที่ อีสานใต้นะครับผมมองว่าทุกวันนี้นะครับมันชักเลอะเทอะไปกันใหญ่นะครับแต่ว่า เป็นเขาเรียกว่า อดีตทหารชั้นผู้น้อยพูดไม่ได้ ไอไม่ดัง มีปากเหมือนมีตูดพูดไม่ได้จบเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ